สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ร้านคุณพ้งผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับผมวันนี้นะครับผมอยู่กับรถ ต้องเรียกได้ว่าเป็นรถซีดานนะครับที่ วิ่งเยอะที่สุดในเมืองไทยอย่างแน่นอนนะครับ ไปบนท้องถนนนะครับ ไปจังหวัดไหนนะครับ คุณเจอแน่นอนนะครับ เจ้ารถรุ่นนี้นะครับผมมันคือเจ้ารถ Toyota Altis GR Sport ครับผมรถคันนี้นะครับผมเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผม เป็นตัว GR Sport นะครับ GR Sport ก็คือเป็นชุดทีมแข่งนะครับของทาง Toyota นะครับย่อมาจาก Gazoo Racing นะครับผมรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับเบนซิน สี่ สูบนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงเบียดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ Super ซี วี ที ไอ เจ็ด Speed นะครับรถคันนี้นะครับ mileage อยู่ที่ สองหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะรถออกห้างป้ายแดง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พูดง่ายๆหนึ่งล้านทอน หนึ่งพัน นะครับผมแต่วันนี้นะครับร้านคุณพ้งนำมาจำหน่ายในราคาที่จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เน้นย้ำอีกครั้ง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ามีเครดิตนะครับสามารถจัดได้ เจ็ดแสน บวกนะครับผมขึ้นอยู่กับเครดิตคุณลูกค้านะครับผมดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ ปีและ ห้า ปีอยู่ที่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่าดอกเบี้ยไม่แพงยอดจัดดีใช้เงินออกรถน้อย ซื้อเงินสดล่ะซื้อเงินสดก็ไม่ต้องเสียแวตเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรียกได้ว่ามามันกันแบบครบๆเลยนะครับผมชุดไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์นะครับผสม แอล อี ดี มีไฟ Daytime Running Light แบบ แอล อี ดี ให้เรียบร้อย ชุดกันชนหน้านะครับดีไซน์จะมีความละม้ายคล้ายคลึงของเจ้าตัว Toyota Camry นะครับแต่จะมี sizing ขนาดที่เล็กกว่าเท่านั้นเองนะครับผมโดยรวมแล้วนะครับภายด้านหน้าเนี่ยดูดีขึ้นหล่อขึ้น ดูมีความลุคสปอร์ตมากขึ้นเมื่อเทียบกับ เจ้าตัวของซีรีส์ก่อนๆนะครับเจ้าตัวนี้ออกทำออกมาได้ดีขึ้นนะครับผมด้านข้างก่อนเลยล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้วนะครับผมรัดด้วยยางมิชลิน Primacy โฟร์นะครับติดมาจากโรงงานเลยนะให้ Primacy โฟร์มาเลยนะครับเป็นยางที่ออกโทนนุ่มเงียบประหยัดนะครับผมชุดช่วงล่างนะครับจะมีการ setting มาใหม่นะครับ ให้เหมาะสมกับเป็นเวอร์ชัน Gazoo Racing หรือ GR Sport นั่นเองนะครับช่วงล่างขับดีขึ้นกระชับขึ้นมั่นคงขึ้นนะครับผมชุดแต่งเนี่ยต้องบอกได้เลยว่ามีมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสเกิร์ตหน้านะครับผมหรือว่าสเกิร์ตหลังก็จะมีมาให้นะครับด้านข้างตัวนี้นะครับก็จะมีเจ้าตัวสเกิร์ตมาให้เช่นเดียวกันนะครับผม ระบบเบรกของรถนะครับเป็นระบบเบรก เอ บี เอส มีระบบกระจายแรงเบรกมาให้กันแบบครบๆ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense มีมาให้ครบนะครับสำหรับเจ้า Toyota GR Sport คันนี้นะครับผมกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยว integrate ไว้กับตัวเรือนกระจกนะครับมีระบบ Blind Spot Monitor มาให้เรียบร้อยนะครับผมระบบกุญแจนะครับเป็นระบบ Smart Entry เฉพาะตำแหน่งฝั่งคนขับเท่านั้นนะครับผมด้านท้ายเป็นไฟระบบไฟแบบ แอล อี ดี เห็นไหมครับตัวใหม่แล้ว สวยงามสวยขึ้นกว่าตัวก่อนชัดเจนนะครับมีตัวจัดระเบียบอากาศให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะเป็นดีไซน์ของเขานะครับสวยขึ้นชัดเจนเลยนะครับเจ้าตัว Toyota Altis ตัวใหม่ๆมานี่นะครับ ด้านท้ายนะครับตรงนี้จะมีสปอยเลอร์หลังอีกหนึ่งตำแหน่งให้นะครับชุดกล้องหลังนะครับถูกติดตั้งจากโรงงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าด้านท้ายนะครับกันชนด้านหลังนะครับผมมีเซ็นเซอร์ park sensor ให้อีกสองตำแหน่งอ่า แล้วก็มีกันชนสเกิร์ตทางด้านท้ายน่ารักน่ารักนะครับตัวนี้นะครับทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่ขึ้นนะครับดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับเรียกได้ว่าฉีกภาพเดิมๆของเจ้า Toyota Altis ไปได้เลยนะครับผมฝาท้ายนะครับเปิดมาแล้วพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยจุใจอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าเปิดมาด้านท้ายดูอีกนิดนึง ตัวนี้ เนื่องจากไม่ใช่ยางรันแฟตนะครับแล้วก็ไม่ใช่ระบบไฮบริดนะครับที่ไม่ต้องคิดถึงพื้นที่อะไรมากนะครับตัวนี้ก็เลยใส่ยางอะไหล่มาให้หนึ่งชุดนะครับผมร้านคุณพงษ์นะครับเวลาเราเลือกรถเข้ามาหนึ่งคันเนี่ยเราดูทุกตะเข็บนะครับทุกตะเข็บทุกอย่างนะครับว่ามีการเปลี่ยนมาไหมมีการเบียดมาไหมมีการซ่อมสีมาไหมนะครับถ้ารถคันไหนไม่ผ่านเกณฑ์เนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยสบายใจได้เลยนะครับว่าทางร้านคุณพงษ์เนี่ยจะไม่นำรถคันนั้นๆเนี่ยมาจำหน่ายที่หน้าร้านอย่างแน่นอนครับผมแล้วเดี๋ยวข้างนอกเนี่ยเราก็ดูกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูข้างในกันนิดนึงนะครับว่ามันใหม่ขนาดไหนนะครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทที่จ่ายไปมาคุ้มค่าไหมยังไงเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ครับผมตอนนี้ผมอยู่ภายในตัวรถของ Altis นะครับผมตัวเวอร์ชัน GR Sport แล้วนะครับเวอร์ชัน GR Sport ก็คือ GR Sport แตกต่างกับตัวปกติยังไงนะครับเริ่มจากชุดเบาะก่อนเลยเข้ามาเราจะเห็นได้ก่อนเลยนะครับตัวเบาะนะครับตัวนี้นะครับถ้าเป็น GR Sport เนี่ยจะมี สลับกับสีแดงเข้ามานิดนึงนะครับรูปทรงของเบาะเนี่ยจะดูแล้วมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นชุดพวงมาลัยนะครับตัว GR Sport จะมีแป้นเกียร์ Paddle Shift มาให้พวงมาลัยตัวนี้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบหนังสังเคราะห์นะครับพวงมาลัยตัวนี้มีระบบ Multi Function ให้เรียบร้อยนะครับผมทางฝั่งซ้ายนะครับควบคุมระบบมัลติมีเดียควบคุมเสียงควบคุมรับสายโทรรับสายวางสายโทรศัพท์มีมาให้ครบทางด้านขวานะครับผมที่หายไปนะครับ Cruise Control ไม่มีนะครับผมตัวนี้จะไม่มีระบบ Cruise Control นะครับผมแต่จะมีเกียร์แป้นเกียร์ Paddle Shift มาให้นะครับผมตัวนี้อ่า ทางด้านข้างของผมที่แผงประตูตรงนี้นะครับผมกระจกมองข้างนะครับมีระบบ Blind Spot Monitor ระบบถอยกล้องถอยหลังตัวนี้นะครับก็มีระบบ อาร์ ซี ที เอ ให้เรียบร้อยนะครับผมมีเส้นกะระยะให้เรียบร้อยนะครับผมแผงประตูด้านข้างกระจกทั้งสี่บานนะครับเป็นระบบไฟฟ้าแต่ระบบออโต้นะครับให้เฉพาะตำแหน่งของคนขับอีกแล้วนะครับผม Toyota ส่วนใหญ่ชอบกักเรื่องตรงนี้ไว้นะครับผมอ่าระบบแอร์นะครับก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัว Toyota Cross นะครับมีหน้าตาเหมือนกันเลยนะครับการวาง layout ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแตกต่างกันที่เรื่องของออปชันนิดๆหน่อยๆนะครับผมตัว Toyota Cross เนี่ยจะไม่มีระบบเบรกมือไฟฟ้าใช่ไหมครับแต่เจ้าตัว Toyota Altis เนี่ยจะมีระบบเบรกมือไฟฟ้ากับระบบออโต้โฮให้เรียบร้อยจะมีโหมดสปอร์ตมาเพิ่มเติมให้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับคือ อยู่แถวๆคันเกียร์เนี่ยข้างหน้าคันเกียร์เนี่ยครับเวลาเราอยากเพิ่มความกระฉับกระเฉงให้กับเครื่องยนต์นะครับผมเราก็สามารถกดปุ่มสปอร์ตตัวนี้นะครับตัวรถนะครับก็จะมีการตอบสนองอัตราเร่งที่ดีขึ้นนะครับผมภายในเรามาดูความใหม่นะครับต้องบอกได้เลยว่า ถ้าเอาพลาสติกมาหุ้มนะครับบอกว่าเป็นรถป้ายแดงเนี่ย ใครก็เชื่อนะครับใหม่จริงๆนะฮะใหม่แบบเบาะเนี่ยไม่มียุบไม่มีย้วยปีกเบาะไม่มีหักนะครับผมพลาสติกบางชิ้นก็ยังไม่ได้แกะออกนะฮะกระจกมองหลังนะครับตัวนี้ เป็นระบบแบบ manual นะครับเวลาขับกลางคืนหรืออะไรเนี้ยก็ต้องใช้ปรับเองนะตัวนี้ไม่ใช่เป็นระบบแบบ ออโต้นะครับวัสดุที่ให้มา material ทุกอย่างนะครับ กับราคาที่เขาเปิดมาป้ายแดง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยผมถือว่าสมเหตุสมผลทีมการตกแต่งนะครับของ จี อาร์ Sport แบบที่ผมบอกไปนะครับก็จะมีเรื่องของตัวเบาะนะครับที่มีตัดด้วยสีแดงนะครับผมแล้วก็มือจับนะครับทางด้านข้างอย่างเนี้ยนะครับก็จะมีเส้นวิ่งสีแดงเหมือนคล้ายๆไฟ Ambient Light นะครับจะมีมาให้นะครับผมเดี๋ยวพาไปดูข้างหลังกันนิดนึงนะครับว่าเจ้า Toyota Altis นะครับเวลานั่งจริงนั่งข้างหลังเนี่ยเป็นยังไงบ้างนั่งสบายไหมเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับครับผมตอนนี้ผมเข้ามานั่งอยู่ใน ห้องผู้โดยสารตอนหลังของเจ้า Toyota Altis จี อาร์ Sport คันนี้แล้วนะครับพอมานั่งแล้วเนี่ยถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้แน่นอนสบายไหมก็ไม่ถึงกับสบายมากนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเบาะของเจ้าตัวเวอร์ชั่นของ Altis จี อาร์ Sport เนี่ยไม่สามารถปรับเอนได้นะคือจะเป็นเบาะแบบ fix มาเลยนะครับผมนั่งค่อนข้างจะหลังตั้งนิดนึงนะครับแต่ถามว่านั่งแล้วเนี่ยรู้สึกว่า อึดอัดไหมอะไรไหมไม่นะครับผมพื้นที่ legroom เนี่ยยังมีสบายๆพื้นที่ headroom ก็ยังมีแต่ถ้าเทียบกับตัวแฝดของเขานะที่มีลักษณะคัสซีเหมือนกันเนี่ยอย่างเจ้าตัว Toyota Cross เนี่ยต้องบอกว่า Toyota Cross นั่งสบายกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ของ headroom ที่เหลือมากกว่าตัวเบาะที่สามารถปรับลงไปได้อีกนิดนึงนะครับผมแต่ก็ด้วยราคาที่ต่างกันด้วยแหละครับที่ทาง Toyota ทำออกมาแล้วเนี่ย มันเลยตอบโจทย์กันคนละด้านนะครับผมตัวเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนังนะครับเนื้อสัมผัสใช้ได้มีระบบ ISOFIX ให้สองตำแหน่งนะครับผมอ่ามีมาให้ถ้าใครอยากเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับก็สามารถกดได้โดยที่ จะอยู่ตรงหัวหมอนนะครับผมพอกดไปปุ๊บแล้วก็ดันลงมานะครับ เราก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้นะครับผมที่วางแขนนะครับตรงนี้นะอ่าเปิดลงมามีที่วางแก้วสองตำแหน่ง ตำแหน่งที่วางแขนนะครับก็จะเอียงเอียง slope slope นิดนึงนะครับผมอ่าแล้วตรงนี้มีช่องแอร์ให้อีกสองช่องด้วย แต่ว่าพวกสาย ยู เอส บี สายอะไรจะไม่มีมาให้นะครับผมก็จะเป็นนั่งข้างหลังเนี่ยก็จะคือลักษณะนั่งอย่างเดียวจริงๆนะครับผมก็จะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรมากนะครับแต่ให้ดูความใหม่ก่อนละกันว่าความใหม่ของชุดเบาะนะครับผมที่เป็นรถมือสองที่เป็นรถยูสอย่างเนี้ย ความใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยระดับห้าดาวนะครับผมราคาเนี้ยเดี๋ยวนี้นะครับ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยไปซื้อรถไซส์เล็กเนี่ยก็ยังไม่ได้นะแต่เนี่ยได้รถไซส์ขนาดกลางได้รถเก๋งขนาดกลางกับเงินที่คุณจ่ายไปเท่านี้ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทผมถือว่าเป็นรถที่ตอบโจทย์อย่างมากครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ preview คร่าวๆของเจ้า Toyota Altis GR Sport ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ไมเลจอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรเป็นรถบ้านแท้เจ้าของลำดับเดียวรถตัวถัง body สวยแน่นอนตามสไตล์ร้านคุณพงษ์ผู้นำมาตรฐานรถมือสองนะครับใครซื้อรถร้านคุณพงษ์อ่ะก็ต้องบอกได้เลยนะครับว่าอุ่นใจแน่นอนว่าคุณจะได้รถตัวถัง body สวยอย่างแน่นอนนะครับผมอ่าราคาค่าตัวนะครับสุดเร้าใจจับต้องง่าย เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอารถอะไรมาให้ดูก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ